สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวนี่พี่น้องจ้า ข้าวปุ้นฮ้อนๆ เพิ่นซาวใส่ถุงมาให้แบบนี้เลย แล้วก็เพิ่นจะมีอันเนี่ย ผักลวกพี่น้องจ้า ใส่มาแล้ว มีผักกันจองหรือว่าผักพายบางบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า แล้วก็ใส่บักถั่วฝักยาวพร้อม มีน้ำข้าวปุ้นใส่ถุงแบบนี้มา น้ำข้าวปุ้นนี่มันสิบ่คือน้ำยาขนมจีนเด้อพี่น้อง ตรงที่มันบ่ได้ใส่ปลาใส่หยังจั่งซี้นะ สิเน้นแน่ก็จะเป็นน้ำปลาแดก บางบ้านเพิ่นก็สิใส่เป็นกะปินำเพิ่มความหอมพี่น้องจ้า แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน มื้อนี้ซื้อเพิ่นมา คิดอยากพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว จั่งเติมน้ำใหม่ น้ำมันสิล้น เป็นคนมักซดน้ำ <laughs> ซดน้ำ จั่งว่ากันนั่น มันล้นแล้ว เอา ล้นไป เอา ซดออกก่อนจักบาด น้ำนัว ใส่ขิงไปนำแหน่จักหน่อย เพิ่มความหอม บักพริกนี่บ่ใส่หลาย บักพริกอีแม่เผ็ดแฮง คนๆ เขาเล็กเขาเล็ก <coughs> เอาผ้าลงจักบาดก่อน บ่ได้กินง่ายดอกว่าติ เอา สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะใช้ครีมรักษาฝ้ากระพี่น้องจ๋า สอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้พี่น้องที่เป็นฝ้าเป็นกระทักเข้ามาหลายแฮงจ้า เพราะว่าหนึ่งมันซอยได้อีหลีพี่น้องจ๋า เห็นผลภายใน 1 ถึง 2 ชุดแรก บางคนยังบ่ครบชุดก็เห็นผลฝ้าเริ่มออกแล้วพี่น้อง ราคาแค่หลักร้อยเนาะค่ะ ไผที่ใช้ครีมหลักพันหลักหยังแล้วมันบ่หายสำหรับฝ้าเนาะพี่น้อง ใช้ครีมตัวใดว่าดีก็ใช้มาแล้วบ่หาย ใช้ครีมราคาแพงปานใดก็บ่หาย พี่น้องทักมาโลดจ้ะ ราคาย่อมเยาแค่หลักร้อยพี่น้อง เน้นสำหรับพี่น้องที่เป็นฝ้าทักมาโลด ถ้าบ่เป็นฝ้านี่ก็ใช้ได้คือแอ๋วนี่แหละ กินก่อน เว้าโดนแล้วพี่น้องสิด่าเอา <laughs> ครับ ลมหนาววีวีพี่น้อง เสียงรถ รถมารับของ ไปรษณีย์ทางนี่ฟาดแปดแฮงพี่น้องจ้า <laughs> บ่ว่าทางมาหน้าได้ขี่บักเร็วหนึ่ง บักพริกมา เพิ่นเอาบักพริกขี้หนูมาเฮ็ดพริกป่นนี่พี่น้อง เลยเผ็ดแฮง ขนาดใส่ช้อนเดียวนึงเลยนะ ครับ ใส่ส้อมม้วนเอา มันบ่ได้ซดน้ำพี่น้อง มันใส่ช้อนแบบนี้แล้วก็ซดเอาน้ำนำ เส้นน้อยๆ เหนียวนุ่ม มันบ่แม่นหยังเลย ส้อมไปใส่เบิดบุ ยังแต่ช้อน แซ่บ เทิงเผ็ดเทิงนัว แซ่บจริง ว้า แซ่บผักลวกพี่น้อง โอ้ ถูกใจ เอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวบ่ได้กินมากะหลายมื้อโดนแล้วพี่น้องจ้า มาจัดอีกยามใดก็แซ่บคือเก่า ถ้ากินบ่สุภาพกินคำใหญ่คำโปมเลยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ แล้วจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า